ยนรู้ไปเรื่อยๆลงที่กายที่จิตนะ นั่นแหละคือการเจริญปัญญาที่แท้จริงละ การเจริญปัญญาไม่ใช่การนั่งคิดเอานะ นั่งคิดคือความฟุ้งซ่านนะ แต่บางทีจิตเรา มันไปติดนิ่งอะนะทำสมาธิมากไปแล้วจิตมันติดนิ่งติดเฉยนะ ครูบาอาจารย์ให้คิดพิจารณา อันนั้นเป็นอุบายแก้แก้จิตที่มันติดเฉยนะแต่ถ้าจิตเราตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัวอย่าเสียเวลาคิดให้รู้สึกเอา อย่างร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกไปนะทำกรรมฐานไป มีเครื่องอยู่ของจิตอยู่นะ อย่างเราหายใจเข้าพูดออกโทนะสมมตินะถ้าเราถนัดอันนี้เราก็ใช้อย่างนี้ถนัดอย่างอื่นเราก็ใช้กรรมฐานอันอื่นกรรมฐานมีตั้งเยอะตั้งแยะไป กรรมฐานเป็นเครื่องผูกจิตไม่ให้เตลิดเปิดเปิงไปไกลเท่านั้นแหละ แต่กรรมฐาน บางอย่างนะต้องระมัดระวังนะอย่างพวกกสิณนะ กสิณนี่เวลาดูมันจะดูออกข้างนอกนะ ดูไปเรื่อยๆแล้วจิตตามไป นะจิตไปข้างนอกมันไม่ย้อนมาที่กายที่ใจ อย่างนั้นไม่ดี แต่ถ้าทำเป็นก็ใช้ได้นะ อย่าง เราเล่นกสิณไฟ นะเราทีแรกก็อาจจะใช้หลอดไฟ ไม่ต้องแรงมากนะแสบตาหลอดไฟเล็กๆนะดูแสงสว่าง สมัยโบราณก็จุดเทียนเอา แล้วใช้ไฟดวงเล็กๆที่ไม่แสบตานะ มองมันจนเป็นภาพติดตาเรานะ หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นนะ ค่อยๆทำไปนะใจจ้องจ้องออกไปนะ ในสุดจิตก็สงบนะ ตอนจิตสงบเนี่ยบางทีเห็นเป็นไฟเลยนะ เห็นเป็นไฟลุกโพลงโพลงนะ ส่วนใหญ่พอเห็นอย่างนั้นก็จะดูออกข้างนอกไป อยากเห็นนรกก็ได้อยากเห็นสวรรค์ก็ได้นะตามแสงไป แต่ถ้าจะให้ดีนะมันสว่างหรือมันเป็นไฟผุดขึ้นมานะ พุ่งขึ้นมานะ น้อมเอาไฟเนี่ยกลับเข้ามาในตัวเอง นะ น้อมเข้ามาหรือหายใจเอาไฟเข้ามานะเข้ามาข้างในนะ กำหนดจิตลงไปเผามันเลยนะ คล้ายๆเผาศพนั่นนะ เผาเผาเผาลงไปนะ ร่างกายก็ไหม้ไปหมด มันไม่ไหม้จริงหรอกร่างกายไม่เป็นไรเลยนะ แต่ว่า มันเห็นด้วยจิต สุดท้ายร่างกายมันก็เป็นธาตุให้เราดูนะเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุเป็นขี้เถ้านะเป็นเศษกระดูกอะไรนะ ตรงนี้ยังไม่ใช่วิปัสสนานะ ตรงนี้เป็นเรื่องอาการของสมาธิแต่ว่าพลิกจากสมาธิข้างนอกเข้ามาข้างในซะก่อน นี่พอร่างกายมันถูกเผาหมดแล้วเหลือแต่จิตดวงเดียวนะเด่นดวงสว่างรู้ตื่นอยู่ ก็ทรงตัวอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องรักษามัน แล้วถึงจุดหนึ่งนะ จิตจะค่อยถ้อยถอนออกมามันจะมีร่างกาย ถ้าเราเคยภาวนาจนถึงขนาดเหลือแต่จิตดวงเดียวไม่มีกายนะ พอกลับมามีกายเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่า กายกับจิตนั้นโคละอันกันนะเมื่อกี้ไม่มีกายแล้วเหลือแต่จิต ตอนนี้มีกายขึ้นมาแม้กายกับจิตมันโคละอันกัน เนี่ยถ้าเราทำกรรมฐานนะจนกระทั่งเหลือแต่จิตดวงเดียวได้เนี่ย นะเรียกว่าได้อรูปฌานแล้วนะ ตรงที่ได้อรูปฌานนะพอรูปปรากฏขึ้นมันจะเห็นนะรูปกับนามนะมันโคละอันกันนะแล้วตั้งแต่นั้นนะจนวันตายของเราเนี่ยชาติต่อไปไม่รู้นะ ไม่รู้แต่ว่า เห็นอย่างหนึ่งว่าถ้าจิตมันเข้าถึงจุดนี้แล้ว พอมันถอนออกมาแล้วเนี่ยมันจะเห็นใน กายกับจิตเนี่ยคนละอันกันนะขาดจากกันเด็ดขาดเลย ไม่กลับมารวมกันอีกแล้ว อย่างพวกเราเห็นไหมกายกับจิตมันชอบรวมเป็นก้อนเดียวกัน ไม่ไม่ค่อยแยกกันเท่าไหร่ นะนานๆจิตมีสมาธิทีก็จะแยกที แต่ถ้าเขาเดินทางสายฌานเต็มรูปแบบมาเข้าเอารูปมาแล้วนะ ไม่ต้องรักษาเลย มันจะเห็นตลอดเวลาเลยนะร่างกายมัน กับจิตโคละอันกัน ร่างกายไม่ใช่ตัวเราเห็นทันทีเลยนะ ร่างกายไม่ใช่ตัวเราสุขทุกข์ไม่ใช่ตัวเราดีชั่วไม่ใช่ตัวเรา เพราะในขณะที่จิตรวมเข้าไปอย่างนั้นนะสุขทุกข์ไม่มีนะ มันเป็นอุเบกขาอยู่เฉยๆไม่เลยรู้สุขทุกข์ก็ไม่ใช่ตัวเราอะไรหรอก ดีชั่วอะไรตรงนั้นก็ไม่มีอะไร นี่ถ้าเราทำอย่างที่หลวงพ่อบอกนี่ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะ ทำกรรมฐานมันสักอย่างหนึ่ง อย่าไปเล่นพวกกสิณนะเล่นกสิณเดี๋ยวลวดลายมันเยอะนะ อย่างที่เล่าให้ฟังนะลีลาจากการเล่นกสิณนะ หรืออานาปานสตินะ จริงๆแทรกกสิณเข้าไปเยอะเลยนะในอานาปานสติอย่านึกว่าไม่มีกสิณนะ อย่างเราหายใจเรารู้ลมเนี่ย ลมไหลผ่านช่องจมูกเนี่ยอันนี้กสิณลม นะถ้าจิตไปจับสติไปจับอยู่ที่รูจมูกนะเป็นกสิณช่องว่าง นะ แล้วถ้าเห็นลมเข้านะ มันเย็นลมออกมันร้อนนะอันนี้เล่นกสิณไฟนะ ส่วนท้ายมันวางพวกนี้นะกลายเป็นดวงสว่างก็เป็นกสิณแสงสว่างขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นมันอานาปานสตินะมันจะพลิกไปทางอภิญญาก็ได้นะ เป็นกรรมฐานที่กว้างขวาง แต่พวกเราอย่าไปเล่นอย่างนั้นอยู่ไกลครูบาอาจารย์เดี๋ยวเพี้ยน เราแค่หายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกตัวนะเอาที่ความรู้สึกตัวเนี้ย ไม่ต้องเล่นเยอะหรอกนะ แล้วก็จิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันนะจิตถลำลงไปเพ่งลมหายใจรู้ทัน จิตฟุ้งซ่านรู้ทันจิตสงบรู้ทันนะ จิตทุกข์รู้ทันจิตสุขรู้ทัน คอยรู้ไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวสมาธิมันจะค่อยๆและเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆมันจะเด่นดวงขึ้นมานะ พูดคำว่าเด่นดวงจริงๆไม่มีดวงอะไรหรอก จะเป็นความรู้สึกนะมันเด่นขึ้นมา พอมันมีตัวนี้แล้วก็ถึงขั้นเดินปัญญา ดูความจริงของกายดูความจริงของจิตใจไป นะ เนี่ยกรรมฐานนะไม่ใช่เรื่องยากหรอก ถ้ารู้หลักแล้วนะทำง่าย อย่างถ้าเรารู้หลักของการทำสมถะนะ ใช้กรรมฐานอะไรก็ทำความสงบได้นะ จะหายใจก็สงบจะพุทโธก็สงบจะดูท้องก็สงบจะขยับมือก็สงบ นะจะดูกสิณดินน้ำไฟลมอะไรก็สงบกสิณสี สีเขียวสีขาวสีเหลืองสีแดงอะไรก็ใช้ได้นะ จะดูกสิณแสงสว่างก็ใช้ได้นะก็ดูช่องว่างสเปซก็ใช้ได้ เนี่ยขอให้มันได้อันหนึ่งนะแล้วอันอื่นง่ายไปหมดเลย นะได้สักอย่างหนึ่งก่อน แล้วอันอื่นได้หมดนะ อย่างถ้าเราได้กสิณสมมติเราได้กสิณไฟอันหนึ่งนะ อีกเก้าอันนะมันจะมาง่ายๆเลยนะไปฝึกไม่นานมันก็ได้ นะ นี่ถ้าเราฝึกจิตให้ตั้งมั่นได้นะดีกว่านะไม่เสียเวลามาก ให้จิตตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ รู้ตัว แล้วก็ โน้มน้อมจิตอันเนี้ย ไปเพื่อญาณทัศนะ นะ ในพระไตรปิฎกก็พูดนะ พระพุทธเจ้าท่านก็สอนไว้เยอะแยะเลย ทำ กรรมฐานไปนะจนจิตได้ฌานที่สี่ ฌานที่สี่ก็คือจิตเนี้ยมีความเป็นตั้งมั่นเป็นหนึ่งนะเป็นอุเบกขา นะเนี่ยลักษณะของฌานที่สี่ นะเสร็จแล้วก็โน้มน้อมจิตไปนะในพระไตรปิฎกก็ใช้คำนี้โน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะ ไม่ได้โน้มน้อมจิตไปนะไม่ได้หมายความว่าส่งจิตออกไปนะ แต่หมายถึงว่าให้จิตมันทำงาน อย่าให้มันติดนิ่งติดเฉยว่างๆอยู่งั้นนะไม่เกิดปัญญา เพราะฉะนั้นพอจิตเรามีกำลังตั้งมั่นดีแล้วเนี่ยนะต้องโน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะ ทำยังไงนะ ก็ระลึกนะสติระลึกรู้กายนะด้วยจิตที่ตั้งมั่นนะมันก็จะเห็นกายแสดงไตรลักษณ์นั่นแหละโน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะ ญาณทัศนะญาณนะว่าปัญญาทัศนะว่าการเห็นนะ ญาณทัศนะเห็นเนี่ยมันมีปัญญานะเห็นด้วยปัญญานะ เห็นด้วยปัญญาก็คือเห็นไตรลักษณ์นะ ค่อยๆดูไปเรื่อยๆดังนั้นเป็นวิปัสสนาญาณนะ ญาณมีตั้งเยอะนะตั้งเจ็ดสิบกว่าชนิดนะ นะ ไม่ใช่มีแค่โสรถญาณนะ โสรถญาณตำราชั้นหลังนะ ในพระไตรปิฎกพูดถึงญาณตั้งเจ็ดสิบกว่าอย่าง นะมันเยอะจนกระทั่งเราไม่ต้องเรียนทั้งหมดหรอกนะ นี่เราโน้มน้อมไปนะ ดูกายแล้วก็เห็นไตรลักษณ์เนี่ยเนี่ยเรียกโน้มน้อมจิตไปเพื่อญาณทัศนะ เห็นจิตใจมันทำงานใช่ไหม เราจิตเราเป็นคนดูก็เห็นจิตมันทำงานได้ ตั้งมั่นอย่าหายใจพุทโธพุทโธนี่เดี๋ยวหนีไปคิดได้อะไรเงี้ย เห็นมันทำงานนะ อย่างนี้ก็เป็นญาณทัศนะนะ ได้เห็นอย่างมีปัญญานะมีปัญญา ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะ สุดท้ายปัญญามันก็เกิดนะ ปัญญาเกิดมันก็ล้างความเห็นผิด ล้างความเห็นผิดนั่นแหละ คือตัวปัญญาที่สำคัญนะ ปัญญานะทำหน้าที่ล้างความโง่เขลา เพราะเรากิเลส ตัวละเอียดนะถูกทำลายไปกิเลสอย่างกลางมันก็ถูกทำลายด้วย กิเลสอย่างหยาบมันก็ถูกทำลายไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นตัดลงที่จิตอันเดียวเนี่ยนะเห็นแจ้งลงที่จิตนะ อันเดียวนะก็ล้างหมดเลย